สิ่งที่ตามมาที่จะทำให้ท่านสำเร็จได้คือความวิริยะ ความวิริยะที่ที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังนะครับ หลวงปู่เสงท่านก็บอกว่าผมเนี่ยขับรถ กรุงเทพสุโขทัยที่ท่านอยู่ตรงนี้ จากสุโขทัย อุดรธานี กรุงเทพสุโขทัย อุดรธานี ผมใช้รถคันแรกนะครับ คือรถตีโบรอน มันก็ร่อนจริงๆแหละ พอปลดป้ายแดงมันร่อนตรงทางโค้งนี่นะครับ ซื้อตอนนั้นเจ็ดแสนกว่าบาท ก็ขายทิ้งสี่แสน กำไรอื้อเลย ซื้อเจ็ดแสนกว่า ขายได้สี่แสน กำไรอื้อเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะเราต้องใช้รถอย่างนี้ ก็มาซื้อรถคันที่สอง ซื้อคันที่สองก็ซื้อดีหน่อย คนบางคนคิดว่า โอ้ ทำไมอาจารย์ต้องซื้อรถขนาดนี้ คือชีวิตต้องถาม ต้องถามคนใกล้ชิดนะครับ แม้แต่ลูกเองยังพูดเลยว่าชีวิตป้าเนี่ย เราจะมีชีวิตที่จะอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวสักครั้งหนึ่งไหมในชีวิต ลูกถามอย่างนี้ ในวันที่ลูกอายุแค่สิบกว่าเนี่ย ไม่มีคำตอบ เพราะเราไม่รู้จะอธิบายเด็กอายุสิบกว่าเนี่ย ให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เป็นภารกิจของพ่ออย่างไร ทุกครั้งจะจำเวลาที่เราโยนกระเป๋าขึ้นรถ คือหลังจากที่วางปากกาเขียนหนังสือนะครับ จะเห็นลูกยืนมอง พ่อขับรถออกไป และเวลาอะไรก็ตามแต่ที่ขับรถมาถึงกลางทางแล้วฝนมันตก เคยอย่าคิดว่าผมเป็นคนแข็งเข้มแข็งนะครับ ขับรถไปน้ำตามันรินลงอย่างนี้นะครับ ท่ามกลางความมืด ท่ามกลางสายฝนที่รายริน เราคิดว่าถ้าเราไปกลับไปตรงนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เราไม่มีชีวิตอยู่ ลูกจะอยู่กับใคร สิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวใจ ถ้าคนเป็นพ่อแม่จะรู้นะครับว่าหัวใจของคนเป็นพ่อแม่ ซึ่งจะต้องเดินทางอย่างเงี้ย ภายในระยะสองปีที่ผมขึ้นมาในสองปีเศษๆเนี่ย รถ จี ที โอ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ทั้งหมด สามแสน กิโลเมตร ถามว่า สามแสน กิโลเมตรที่วิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องถามถึงน้ำมันนะครับ ทั้งค่าสึกหรอค่าซ่อมแซม ใช้เงินขนาดไหน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจของเราเนี่ย ที่เราจะต้องไปทุกครั้งแล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้ที่บ้านนะครับ อย่างนี้มาตลอด แล้วเขาก็ไม่ได้มีแม่ นะครับ เขาไม่ได้มีแม่ดูแล ผมถึงบอกว่าจะบอกอะไรให้ฟังว่าวันนี้ทุกท่านที่ใส่ลงในพานนั้น ผมขออธิษฐานจิตว่ากุศลทั้งหลายที่ผมอดทนมาทั้งหมด สิบหก ปี ที่สร้างวัดป่าเจ้าสงคราม ขอคำเดียวมงคลนาม ท่านจงมีชัยชนะ ต่อความทุกข์ ต่อความโศก ต่อโรค ต่อภัย และให้มีสติปัญญานะครับ เดินทางกลับบ้านอย่างที่พี่เขาบอก นะครับ ด้วยวิธีใดก็ตามแต่ขอให้ท่านได้กลับบ้าน กลับบ้าน ไปก่อนผมนะครับ ผมอาจจะต้องรอใครบางคน รอคนที่จะต้องทำ ทำอะไรครับ ทำความเพียร เพื่อจะนำพาพวกเราทั้งหมด ไม่ต้องรอผมนะครับ กลับบ้านก่อน แล้วเราจะไปเจอกันที่นั่น แต่ถ้าเกิดผมเดินไปครึ่งทาง แล้วยังไม่หมด ผมอาจจะนั่งรออยู่ แล้วก็อาจจะหันมาแล้วก็ เหกหัวหน่อยว่าไงฮะ ให้ฉันรอตั้งนานแล้วเมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะนะ เพราะฉะนั้นคนที่มาช้านะครับ ต้องเร่งนิดนึงนะครับ ขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้มาที่นี่ นี่คือสิ่งนี้แหละที่เธอถามเรา เห็นไหม ให้ลูกสาวเดินเห็นไหม พอพ่อเดินเธอเห็นไหม ถามว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากอะไร จากหัวใจเรานะครับ จำคำพูดผมนะครับ หลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า สวรรค์นรกนิพพาน สุขทุกข์ทั้งหลาย เกิดที่ใจของเราทั้งหมด ไม่มีทางใครเอาพระนิพพานมาวางไว้ให้เราได้ ใจเราพ้น ทุกข์ก็พ้น ใจเราคล้อง เราก็วน นะครับ แต่ถ้าเราไม่ว่ายไม่วน จิตเราพ้นเหมือนบัวที่บาน นั่นแหละครับ นั่นคือปัญญา เพราะฉะนั้นวันนี้ รวดเร็วเนาะ เรามาแป๊บเดียว พรุ่งนี้เราทำพิธีเสร็จเราก็ต้องจากกัน แต่การจากของเราครั้งนี้นั้น เป็นการแค่จากชั่วคราวเท่านั้นแหละ แล้วเราก็จะต้องเจอกันอีก และผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่เดินอยู่ตรงนี้ เห็นหน้ากันตรงนี้ทำบุญด้วยกันวันนี้ เราจะได้เจอกันแน่นอน ผมไม่ได้เชื่อตัวเองนะครับ แต่ผมเชื่อในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก แมวจำไว้เถอะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ปลดเปลื้องความทุกข์ของเรา นั่นคือสิ่งที่มีความสุขที่สุด ที่ตรงนี้ไม่ได้ให้อะไรกับการที่ว่า ทุกคนที่เป็นญาติมิตรพี่น้องที่เคยร่วมภพร่วมชาติของเราทั้งหมดนั้น จะได้เปลื้องทุกข์และมีชัยชนะเหนือหมู่มารทั้งหลายที่นี่ เหมือนที่มหาวิษณุท่านรับสั่ง เราจะปักธงชัยของเราไว้ ที่นี่ คือวัดป่าชนะสงครามนะครับ เวลาใครทุกข์ กลับมาที่นี่นะครับ ทุกข์มากขึ้นมา ครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่ เรามีกุฏิหลังน้อยแปดหลัง เรามีสถานที่นั่งแล้วก็ อาศัย พระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ ให้เราคลายหัวใจ ทุกเมื่อไหร่อย่าไปที่อื่น มาที่วัดป่าชนะสงครามนะครับ มาเถอะ ผมอยู่ไม่อยู่ไม่สำคัญ ทีมงานของเรายังอยู่นะครับ หมอไอเองอะไรเองทุกคนยังต้องเข้ามาดูแลอยู่ที่นี่ และคุณสายสัมพันธ์ก็รับปากกับอาจารย์แล้วนะ ว่าจะมาดูครูบาอาจารย์ถึงไม่มาพวกเธอก็จัดทีมมาดูแลกันนะครับ มาดูแลที่นี่และทุกที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอันใดก็ตามแต่ให้จำคำพูดของอาจารย์นะครับ ให้มาที่นี่แล้วท่านจะปลอดภัยนะครับ ก็ขอ ขอยอดนะครับ ขอยอด